เพราะว่าด้านหลังเนี้ยเขาก็มีระบบความปลอดภัยหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบนะ จะมีหน้าจอแบบนี้มาให้สองฝั่งเลยนะ นี่ ก็จะเหมาะสำหรับแบบลุคผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ย body ภายนอกเนี่ยค่อนข้างจะดูใหญ่มากก็แบบประมาณแบบ ห้าเมตรนิดๆเลยนะครับ ค่อนข้างจะดูเรียบๆนะคันนี้ไม่ได้แบบว่า มีอะไรเป็นพิเศษนะฮะโอ้ตัวเลขขึ้นแบบรัวๆนะฮะ โอ้ สบายๆครับคันนี้ทั้งใหญ่ทั้งแรงครับ สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับวันนี้ดูแปลกตานะทุกคนวันนี้ไม่ได้มีตากล้องมาด้วยนะครับเพราะว่าต้องเดินทางมาต่างจังหวัดกับทาง Mercedes-Benz นะซึ่งรถวันนี้ที่จะมารีวิวกับคนได้ดูกันเนี่ยคือรุ่น Mercedes-Benz GLS 450d โฟร์แมติก AMG Dynamic นะครับซึ่งเป็นตัว Facelift นะทุกคนราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หกล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดูกันหน่อยนะพาชมภายนอกภายในนะรวมไปถึงการขับขี่ด้วยว่าเออรถคันใหญ่ๆแบบเนี้ยการขับขี่อะไรต่างๆจะเป็นยังไงเนาะสำหรับ Mercedes-Benz GLS คันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวไปชมรีวิวพร้อมๆกันเลยครับ มาครับทุกคนเรามาลองขับ GLS สี่ร้อย ดี เอ เอ็ม จี กันนะก็พูดถึงในเรื่องของเครื่องยนต์ก่อนนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะหกสูบ สามจุดศูนย์ ลิตรก็มีระบบเทอร์โบเนี่ยเข้ามาทำงานร่วมด้วยนะครับก็พละกำลังสูงสุดเนี่ย สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิดเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับแล้วก็มีอันนี้ด้วยมีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาด้วยนะเป็นแบตแบบลิเธียมเนาะขนาด สี่สิบแปด โวลต์เนาะก็จะเป็นเหมือนแซมเข้ามาเป็นเหมือนระบบ Mild Hybrid อะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่านะครับสามารถเข้ามาช่วยได้ในเรื่องของการออกตัวอะไรต่างๆเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถที่ขนาดอะไรเนี้ยค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรก็เอาเรื่องของแบตเตอรี่เนี้ยเข้ามาช่วยนะในการออกตัวให้มันมีความลื่นขึ้นความ smooth ขึ้นนะซึ่งความรู้สึกในการขับขี่รถคันนี้เนี่ยทุกคนต้องบอกว่ามันเป็นรถที่แบบเหมือนขับไปได้เรื่อยๆทุกคนมันจะไม่รู้สึกเหนื่อยนะแต่ว่ามันไม่ใช่ feel แบบ รถสปอร์ตหรือว่าพวก suv คูเป้ที่เราเห็นกันนะว่าปกติรถพวกนั้นนะมันจะมีความโฉบเฉี่ยวความรู้สึกคล่องตัวอะไรเงี้ยค่อนข้างจะสูงแต่ว่าคันนี้มันจะเป็น feel แบบไปเรื่อยๆไปนิ่มๆเนี่ยทุกคนซึ่งวันนั้นเราก็ใช้เส้นทางที่จะวิ่งไปเชียงใหม่กันนะครับก็อาจจะไม่ได้วิ่งอะไรกันเร็วมากเพราะว่า ด่านอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะวันนี้ เนี่ยทุกคน รถคันนี้มันจะวิ่งเป็น feel แบบเนี้ย ก็ลากได้เนียนๆเนี่ย แต่ถามว่าถ้าเรากดคันเร่งลงไปแรงๆเนี่ย รถมันก็วิ่งนะทุกคนเพราะว่าเครื่องยนต์มันก็ขนาดใหญ่อยู่มีเทอร์โบด้วยมีอะไรด้วยการขับขี่อะไรเงี้ยวิ่งทางไกลเงี้ยมันไม่เหนื่อยแน่นอนทุกคนมันเหมาะการที่แบบเออเป็นรถครอบครัวแบบ รถครอบครัวจริงๆอะคันนี้หรือว่าจะเป็นรถแบบเจ้าสัวรถนักธุรกิจก็ได้เพราะว่าด้านหลังเงี้ยเขาก็มีระบบความปลอดภัยหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบนะด้านหลังเนี่ยมีทีวีคนละจอเลย มีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้มีเหมือนแท็บเล็ตเอาไว้ควบคุมระบบต่างๆภายในรถอย่างเงี้ยอ่ะใครแบบเป็นผู้บริหารอะไรเงี้ยก็สามารถใช้คันนี้ได้เหมือนกันแต่ว่าอยากเป็นรถครอบครัวที่วิ่งทางไกลแบบสบายๆเครื่องยนต์ดีๆอย่างเงี้ยเออหัวรถคันนี้โอเคเลยนะมันขับได้เรื่อยๆแบบว่าไม่มีอาการเหนื่อยอะไรเลยนะทุกคนแล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยอะไรอย่างงี้นะฮะเขาก็ให้มาหลายอย่างเลยระบบช่วยเบรกเวลาฉุกเฉินระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัตินะครับตัวของ Lane Keeping ก็มีเข้ามาให้เนี่ยแล้วก็มีตัวล็อกความเร็วด้วยเราสามารถตั้งล็อกความเร็วได้นะว่าอยากขับเท่าไหร่ อ่ะเราก็กดเซตไปแล้วมันก็เดี๋ยวจะล็อกความเร็วให้เองอัตโนมัตินะครับเนี่ยนะฮะทุกคนตอนนี้ที่หน้าปัดเราเนี่ยมันก็จะขึ้นตัวของ Lane Keeping อยู่นะทุกคนเนี่ยมันจะเป็นไฟสีเขียวเนี่ย คือแต่เท่าที่ผมลองมันเนี่ย Lane Keeping เนี่ยมันจะ ดูเหมือนจะดึงเบาๆนะไม่ได้ดึงแรงอะไรมากปกติบางคันนี่ดึงอยู่เลยเดี๋ยวมาลองกันนะสมมุติเราไหลๆไปเนาะ อ่ะเนี่ยมันจะดึงแบบนุ่มนวลเหมือนกัน ไม่ค่อยรู้สึกกระชากเท่าไหร่นี่ ดีเลยนะเอาจริงๆไม่ได้กระชากกันแบบโหดร้ายเนี่ยดึงเห็นไหมมันก็ให้จับพวงมาลัย อ่า เนี่ยตัวล็อกความเร็วก็ทำได้นะครับเติมความเร็วเนี่ยแล้วก็ กดเซต มันก็จะขึ้นนะทุกคนว่าเนี่ยขับสูงสุดได้แค่เก้าสิบเจ็ดแล้วตอนนี้เราก็จะไม่ขับเกิน เผื่อแถวไหนมีด่านเยอะๆนะครับก็ใช้วิธีนี้ได้เราจะได้ไม่ขับเกินความเร็วของเขา เนี่ยมันก็ไปได้เรื่อยๆทุกคนคันนี้ มันขับอะขับสบายมากทุกคนบ่งบอกพื้นที่นะพอรถมันสูงขนาดนี้วิสัยทัศน์อะไรต่างๆมันก็ ค่อนข้างจะกว้างนะขับไปมองไปได้ไกลนะครับรถคันนี้ เนี่ยอย่างตอนนี้ล็อกความเร็วไว้เห็นไหมทุกคนผมเหยียบเพิ่มเข้าไปเนี่ยมันก็ มันก็อยู่ที่เก้าสิบเจ็ดเท่าเดิมนะครับมันก็ไม่ขยับไปไหนละ นี่ ไม่อยากใช้ก็กด cancel ได้เลยอ่า แล้วก็จะเหยียบเกินขึ้นมาได้ ทุกคนแตะมาไหลๆมันก็เหยียบขึ้นนะไม่ใช่เหยียบไม่ขึ้นคันนี้ศูนย์ถึงร้อยของเขาเนี่ยทุกคน หกจุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้นเองนะครับรถใหญ่ขนาดเนี้ยตัวเลขนี่โหดเลยนะศูนย์ถึงร้อยเนี่ย top speed เนี่ยสองร้อยห้าสิบกิโลนะครับ ก็โห วิ่งกันได้สบายๆทุกคน แต่ว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็จะกลางๆนะ คันนี้ก็ช่วง สิบ กลางๆอะไรอย่างเงี้ย พวกรถดีเซลอย่างเงี้ยถ้าวิ่งทางไกล เพราะว่าเขาก็เป็นเกียร์เก้า speed ด้วยนะทุกคน มันก็จะวิ่งทางไกลได้ดี รถยุโรปเนี่ยเกียร์ค่อนข้างจะเยอะ อย่างรถญี่ปุ่นจะเกียร์หก speed อะไรอย่างเงี้ย รถ พวกรถยุโรปจะแบบเกียร์เจ็ด speed เกียร์แปด speed เกียร์เก้า speed อะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างจะจัดเต็มกันอยู่แล้วในเรื่องนี้ ซึ่งถามว่าเทียบกับราคาเนี่ยมันแพงไหมนะครับทุกคนกับค่าตัวรถที่แบบหกล้านเก้าแสนแปดหมื่นเอาจริงทุกคนคือถามว่าในกลุ่มคนที่จะซื้อรถคันนี้ได้ ผมว่าเขาไม่มีปัญหาเรื่องตังค์หรอกครับ ที่เขาจะจ่ายเงินประมาณ เจ็ดล้านบาทเนาะเพื่อแลกการซื้อรถคันนี้อะไรเงี้ยคือผมว่า มันเป็นเงินที่เขาเนี่ยสามารถจ่ายได้สบายๆอยู่แล้ว แล้วผมก็มองว่ารถคันนี้ถ้ามันจะเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่สักคันที่แบบว่าวิ่งทางไกล หรือจะเป็นรถที่แบบ เราเป็นคนนั่งหลังเนาะเรามีคนขับรถอะรถคันนี้มันก็สามารถที่จะทำงานตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะครับ ในเรื่องฟังก์ชันและการใช้งานของมัน นี่นะฮะทุกคนอยากจะให้ดูอัตราเร่งนิดนึงนะ กับรถใหญ่ๆขนาดนี้เนี่ยที่ผมบอกว่ารถมันวิ่งเนี่ยมันวิ่งจริงอะทุกคนนะฮะลองเหยียบดู ทุกคนโอ้ เห็นไหม ชูดทีนี่คือติดนะ ไม่ใช่ไม่ติด ไม่ใช่ว่าแบบอืดๆขึ้นไปนะเหยียบทีนี่คือมาเลยนะครับ โอ้โหเครื่องยนต์นี่มันวิ่งดีจริงอะทุกคน แล้วก็พูดถึงในเรื่องเสียงรบกวนภายนอกนิดนึงเนี่ยตอนนี้ขับกันความเร็วประมาณร้อยสิบเนี่ย เสียงลมเสียงอะไรภายนอกเนี่ย แทบจะไม่เข้าเลยทุกคน ได้ยินเสียงน้อยมาก คือไม่เยอะนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่ลองใช้ความเร็วมากกว่านี้เรื่องการเก็บเสียงอะไรในห้องโดยสารเนี่ยทำได้ดีมากอะทุกคนคันนี้แล้วก็เรื่องของเสียงยางเสียงถนนอะไรอย่างเงี้ยก็ อาจจะมีเข้ามาบ้างเล็กน้อยตามปกติ แต่ว่าไม่ได้เข้ามาเยอะอะไรเนาะแต่ว่าเรื่องเก็บเสียงลมอะไรเงี้ยทำได้ดีเลย แล้วก็อัตราเร่งการขับขี่เนี่ยมันค่อนข้างจะเนียนมากเลยนะ ตอนนี้ก็อยู่ ที่ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะฮะ นี่ เสียงค่อนข้างจะเงียบนะครับทุกคน เสียงเครื่องดีเซลเขาก็เงียบ เป็นเครื่องดีเซลที่ เสียงไม่ดัง ถ้าเราเป็นคนขับอยู่ในห้องโดยสารอย่างนี้นะ จะไม่ค่อยได้ยินเลยเลย เครื่องยนต์ดีเซลวันนี้ ขับดีมากเลยทุกคน เนี่ยทุกคนไปเนี่ยปึ๊บ โอ้โหตัวเลขขึ้นแบบรัวๆนะฮะ โอ้ สบายๆครับคันนี้ ทั้งใหญ่ทั้งแรงครับ มาทุกคนเรามาดูที่การออกแบบภายนอกกันก่อนเลยนะครับ ในเรื่องของมิติตัวถังเนี่ยคันนี้จะมีความยาวอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก มิลลิเมตร แล้วก็ความสูงเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม มิลลิเมตรนะครับ ระยะฐานล้อเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตรนะ ก็ body ภายนอกเนี่ยค่อนข้างจะดูใหญ่มาก ก็แบบประมาณแบบ ห้า เมตรนิดๆเลยนะครับ ซึ่งการตกแต่งด้านหน้าอะไรต่างๆเนี่ย ด้านหน้าตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี เนาะทุกคนเป็นมาตรฐานอยู่แล้วตามปกติ แต่กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นสีเงินแบบนี้นะ แล้วก็มีโลโก้ Benz เนี่ยอยู่ สอง โลโก้ด้วยกันนะครับ ด้านล่างเนี่ยไม่ได้มีอะไรนะ ตกแต่งเป็นลายโครเมียมสีดำอะไรเงี้ยตามปกติ คือสีตัวถังคันนี้มันจะมีให้เลือกอยู่ สาม สีเนาะในรุ่นนี้ก็คือสีขาวด้านหน้าเราตรงนี้นะ แล้วก็มีสีดำแล้วก็สีเทานะครับ ซึ่งการดีไซน์เนี่ยมันจะดูแบบ เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิดนึงนะทุกคนรุ่นนี้มันอาจจะไม่ได้ดูแบบ วัยรุ่นจ๋าอะไรขนาดนั้นนะ นี่ทุกคนล้อคันนี้นะฮะก็จะเป็น ล้ออัลลอยนะขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ขนาดยางเนี่ย สองแปดห้าทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบสอง นะล้อนี่ก็ถือว่าใหญ่จัดเต็มมาก แล้วก็ที่เบรกก็มีโลโก้ Mercedes-Benz มาให้นะครับ นี่ทุกคนด้านข้างตัวถังอะไรต่างๆเนาะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวพร้อมกล้องในตัวนะ โอเคเลยเนี่ย ไซส์ค่อนข้างจะใหญ่มาก ซึ่งเอาจริงอะ target ของรถคันนี้มันอาจจะเป็นแบบ เป็นรถครอบครัวจ๋าๆเลยนะทุกคนคันนี้ไม่ก็จะเป็นอีกแบบนึงคือแบบนักธุรกิจนักการเมืองเนาะ อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะใช้กันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีฟังก์ชันด้านในอะไรอย่างเงี้ยที่ค่อนข้างจะครบครันพอสมควรเลยก็เดี๋ยวพาไปดูมันจะดูเหมาะกับพวกนักธุรกิจมากนะครับรถคันนี้เนี่ยอ่ะด้านท้ายนะทุกคนไฟท้าย แอล อี ดี ตามปกตินะฮะก็ไม่ได้มีอะไรมีชื่อรุ่นมีอะไรมาให้เนาะด้านล่างก็จะเป็นสีเงินนะตัดกับสีดำอะไรเงี้ยค่อนข้างจะดูเรียบๆนะคันนี้ไม่ได้แบบว่า มีอะไรเป็นพิเศษนะฮะอ่ะ นี่ เปิดปิดท้ายก็จะ เป็นไฟฟ้านะทุกคนซึ่งพื้นที่ด้านหลังเนี่ยก็มันจะมีเบาะนั่งแถวสามด้วย อ่าแต่ว่าถ้าไม่ใช้เนี่ยพับลงไปเนี่ยก็จะเก็บของอะไรต่างๆเงี้ยได้มากขึ้นนะทุกคนอ่าไปแล้วเดี๋ยวไปดูการออกแบบภายในกันต่อ มาทุกคนมาดูการออกแบบภายในกันต่อนะนี่พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะก็ดูดีมากพวงมาลัยตรงนี้ชอบมาก feeling การจับอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าขับรถแล้วแบบ feel มันดี feeling การจับพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยหน้าจอนะสมมติการขับขี่กับหน้าจอดิจิตอลเนี่ยอย่างละ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับทุกคนก็คือรวมกันเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเดียวกันยาวๆแบบนี้เลยเนาะนี่แล้วก็ตรงกลางนะฮะจะมีช่องแอร์มาสี่ช่องเนาะแล้วก็แผงควบคุมอะไรต่างๆนะอ่านี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่วางโทรศัพท์นะครับนี่ก็สามารถวางได้มี wireless charge มีตัวช่องของ Type C ต่างๆมาให้นะตรงนี้ก็จะเป็นนี่เลย ตรงนี้จะเหมือนแบบคล้ายๆเมาส์อ่ะทุกคนเป็น trackpad ของมันนะ เนี่ยเอาไว้ใช้งานต่างๆได้ feeling การจิ้มอะไรก็จะคล้ายๆแบบ พวก MacBook อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยก็จะสามารถจิ้มใช้งานได้ เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยแล้วก็จิ้มจิ้มอย่างเงี้ย อ่าปกตินะครับนี่แล้วก็เป็นฟังก์ชันการใช้งานต่างๆตรงนี้ ด้านข้างทุกคนจะมีนี่ อ่า ทั้งสองฝั่งเนี่ยจะมี Memory Seat มาให้นะ แล้วก็เบาะร้อนเบาะเย็นมีมาให้เหมือนกันอ่าเนี่ยเนี่ย texture ตรงนี้จะเป็นแบบ soft touch นะทุกคนนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบลายไม้ตรงนี้อ่า ก็ดูดีนะ ใช้ได้เลยข้างในก็หรูหราเหมือนกันเนี่ยฮะที่บอกไป Memory Seat อะไรต่างๆนะตรงนี้ก็ควบคุมกระจกนะฮะเนี่ย ด้านข้าง ด้านข้างก็อาจจะไม่ได้เหมือน soft touch สักทีเดียวเนาะอืมแต่ก็จะเป็น feel แบบนุ่มมือนิดๆอืม แต่ไม่ได้แบบเออจะไม่ได้นุ่มเท่าตรงคอนโซลด้านหน้านะโอเค นี่แต่ตรงนี้จะเป็น soft touch เนี่ย feeling การจับแถวนี้จะเป็น soft touch แล้วก็นี่ ปุ่มล็อกประตูนะฮะก็เป็นสีเงินนะทุกคนมาทุกคนมาดูพื้นที่นั่งแถวสองกันต่อนะครับ อ่านี่ ก็ด้านหลังเนี่ยจะมีหน้าจอแบบนี้มาให้สองฝั่งเลยนะนี่ ก็จะเหมาะสำหรับแบบลุคผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยอ่านี่เปิดหน้าจอ อันนี้เมื่อกี้มันปิดอยู่นะเนี่ยก็จะมีให้สองตัวเลยแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีแผงควบคุมแอร์มาให้ก็สามารถที่จะปรับอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้งานได้แบบจริงจังเลยนะด้านหลังอะไรเงี้ยแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้นะฮะตรงนี้ซึ่งเบาะแถวสองเนี่ย ก็จะยังสามารถที่จะ ปรับเบาะได้อยู่เป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนกันมี เบาะร้อนเบาะเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะใช้งานได้นี่ด้านข้างตรงนี้ก็มีแอร์เหมือนกัน อ่านี่ มา นี่นะทุกคนอ่ะแผงคอนโซลตรงกลาง นี่ ตรงนี้ที่จริงอ่ะมันจะมีเป็นเหมือน หน้าจอที่เหมือนแท็บเล็ตนะฮะไว้ให้แบบเราควบคุมต่างๆเนาะเวลาเป็นคนนั่งหลังนะควบคุมระบบต่างๆภายในตัวรถอะไรอย่างเงี้ย นี่ ตรงนี้ก็จะสามารถเก็บของได้นิดหน่อยนะอันนี้เป็นตัวของ wireless charge นะตรงกลางนี้ก็คือสามารถใช้งานได้ฟังก์ชันหลากหลายเลยนี่ อ่ะถ้าไม่ใช้เราก็ พับเก็บขึ้นไปอย่างนี้นะฮะอ่า นี่ เอาจริงนะทุกคนผมว่าพื้นที่ด้านหลังเนี่ยนั่งสบายนะทุกคน headroom ผมเนี่ยเหลือเยอะมากเลยนะเวลานั่งอ่ะมันก็จะมีตรงนี้นึงแต่ก็ยังเหลืออยู่ซึ่งตัวของ legroom อะไรอย่างเงี้ยถือว่าเหลือเยอะเลยทุกคนเนี่ยอ่ะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย คือเหลือนั่งสบายๆเลยนะครับแล้วก็พื้นที่นั่งแถวสามอะไรเงี้ยก็พอใช้งานได้เล็กน้อยนะอาจจะไม่ได้กว้างขวางอะไรมาก อ้าวทุกคนโทษทีนะครับ เมื่อกี้ลืมปิดคลิปทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาทุกคนไปรีวิวรถรุ่นอะไรกันเนี่ย ก็รอติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบาย